สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดวงประจำปี 2566 ซึ่งลัคนาราศีมังกรจะได้มีการวางแผนในการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับปี 2566 ได้ทราบก่อนล่วงหน้าเรื่องของดาวใหญ่ๆ จะมีการย้ายทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะคะ ในปีหน้า ดาวเสาร์จะย้ายในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เข้าสู่ราศีกุม ซึ่งดาวเสาร์ของลัคนาราศีมังกรก็คือตัวตนนั่นเองนะคะตนุลักษ์เข้าสู่ราศีกุมในภพกระดุมพระ2 ปีครึ่งนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์นั้นสถิตใน1ราศีใช้เวลา2 ปีครึ่ง ส่วนดาวที่2คือดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษ์ซึ่งเป็นภพปุตตะในวันที่ 8 มีนาคม 2566 ไปอยู่ในภพปุตตะเป็นเวลา 7 ปีเต็ม แล้วก็ดาวที่ 3 ก็คือดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพพันธุนะคะ วันที่ 19 เมษายน 2566 ได้ตำแหน่งราชาโชค ไปอยู่ในภพพันธุเป็นเวลา 1 ปีเต็ม ส่วนดาวราหูนั้นนะคะ ซึ่งเป็นภพกระดุมพระการเงินรายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีมังกร ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพสัชชะ การติดต่อสื่อสารเพื่อนน้องเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะคะในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นเวลา 1 ปีครึ่งในช่วงจังหวะของปีหน้าพ.ศ. 2566 เรามาดูตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรกันก่อนลัคนาราศีมังกรนั้นมีดาวเสาร์เป็นดาวตัวตนตนุลักษ์มีลักษณะรูปร่างผอมสูงมือยาวเท้ายาวผิวสองสีหน้าสี่เหลี่ยมท่าทางบึกบึนมักดื้อใจคอหนักแน่นชอบปฏิบัติชอบบริหารกระตือรือร้นในการปกครองแต่มักหวาดระแวงก็คือชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของการไปอยู่ในราศีกุมในภพกระดุมพระก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยเพราะว่าสมัยก่อนนั้นโหราศาสตร์ไทยได้ถือว่าดาวเสาร์นั้นครองราศีกุมอยู่นะคะแต่ในสมัยนี้ก็ให้ดาวราหูครองราศีกุมแทนแต่อย่างไรก็ตามแต่ดาวเสาร์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีในเรือนราศีกุมนะคะในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีหน้ามกราคมเป็นต้นไปอีก 2-3 ปีเต็มเลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรก็จะก่อเกิดซึ่งรายได้ให้กับตัวตนของตัวเองมีรายได้การเงินที่มั่นคงเกิดขึ้นเรามาพูดถึงเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพกรรมะนั้นนะคะในปีพ.ศ. 2566 จะเริ่มเดินเสิร์ตตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 25 มกราคมมีการเดินอย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศี มังกรในช่วงจังหวะนั้นนะคะจะมีการ ขับทำงานที่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็จะมีการเดินแบบปกติไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสิงหาถึงกันยาจะมีการพักหรือมนบ้างเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นก็จะเดินปกติเพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปีหน้าก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น สู่รายได้ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ด้วยเช่นกัน ส่วนการเงินนั้นดาวราหูซึ่งเป็นภพกระดุมพระรายได้รายจ่ายการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นในช่วงของตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคม 2566 อยู่ในราศีเมษภพพันธุก็จะมีรายได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับภายในบ้านเรือนในสำนักงานในโรงเรือนในสำนักงานอาคารสถานที่ต่างๆหรือเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันการเกษตรหรือสิ่งก่อสร้าง เป็นโครงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุนะคะจะก่อเกิดเรื่องของความเข้มแข็งเกิดขึ้นและหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการย้ายเข้าสู่ภพสัจชะ ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ซึ่งภพสัจชะนั้นก็หมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วก็อาจจะอยู่ในภพนั้นนะคะก็มีความทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียอยู่1 ปีครึ่งนะคะดาวราหูสถิตอยู่ในภพราศีมีนภพสัจชะนะคะแล้วก็ในช่วงของวันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะอาจจะมีการได้เริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้ด้วยเช่นกันลัคนาราศีมังกรนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการงานในช่วงของปีหน้าเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในการทำงานมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุนะคะดาวพฤหัสบดีก็คือภพสัจชะแล้วก็ภพวินาศนะเข้าสู่พันธุในวันที่ 19 เมษายน 2566 ได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีมังกรก็อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียในเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันอาจจะทำจากที่บ้านนะคะขายของออนไลน์ในโลกของโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram หรือ TikTok หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ YouTube อาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะก่อเกิดเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆภายในบ้านเรือนก่อเกิดลาภผลการเงินเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นเป็นต้นไปใน1ปีนะคะ 2566 เป็นต้นไปนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นภพลาภะนะคะ ดาวอังคารนั้นจะมีการเดินผิดปกติอยู่ช่วงนิดหนึ่งในระหว่างต้นเดือนนะคะของมกราคมจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นก็จะมีการเดินปกติไปตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นโชคลาภก็จะก่อเกิดให้กับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ อาจจะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดโผกันเลยทีเดียวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากดาวมฤตยูนั้นนะคะเป็นดาวพลิกโผพลิกผันเข้าสู่ราศีพฤกษ์ในเรือนปุตตะ ในวันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป 7 ปีเต็มในภพปุตตะปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชค บุตรหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำซึ่งลาภผลมาให้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้ถูกรางวัลนะคะถูกรางวัลจากลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตามแต่มีการเสี่ยงโชคแล้วได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะมีการพลิกโผพลิกผันไม่แน่นอนนะคะไม่สามารถคาดเดาได้เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรในปี 2566 เป็นต้นไปนะคะดาวมฤตยูเป็นดาวที่ไม่สามารถคาดเดาได้ จะพลิกจากคนที่ไม่มีอะไรให้กลับกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีน้อยร้อยล้านก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือจะพลิกจากคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองกลับกลายเป็นคนที่หมดเนื้อหมดตัวไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมประกอบด้วยนะคะว่ามีบุญวาสนามีเรื่องของลาภผลโชคลาภมากน้อยแค่ไหนในดวงดาวพื้นดวงเดิมนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นดาวมรณะหมายถึงดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์นั้นได้เดินเป็นปกติทั้งปีเลยนะคะในปีพ.ศ. 2566 ก็ให้ระมัดระวังในช่วงจังหวะที่ดาวเดินเข้าสู่เรือนมรณะเรือนวินาศนะและก็เรือนอริปัญหาอุปสรรคส่วนเรือนอื่นๆไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดาวพันธุซึ่งเป็นดาวอังคารได้เดินผิดปกตินิดนึงในช่วงของมกราจนถึง 9 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นก็จะมีการเดินปกตินะคะ แล้วในวันที่ 8 มีนาคม 2566 นะคะดาวพระศุกร์ก็ซึ่งเป็นภพปุตตะจะมีดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ทำให้มีความก่อเกิดเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นภายในบ้านเรือน ดาวราหูก็อยู่ในภพพันธุตั้งแต่มีนาคม 2565 จนถึงตุลาคม 2566 จะก่อเกิดการเงินเกิดขึ้นในบ้านเรือนทำให้คนในบ้านเรือน คนในครอบครัวของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีความอบอุ่นมีความรักที่มีใจให้แก่กันมีความถนอมน้ำใจกันมากขึ้นเนื่องจากว่าดาวมังกรเองนะคะดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรเองก็มีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมด้วยในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป 2 ปีครึ่งก็จะก่อสร้างเรื่องของบ้านเรือนเรื่องของที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างหรือจะสร้างเงินสร้างทองสร้างงานให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้มีความ มั่นคงในเรื่องของครอบครัวนะคะก็จะมีการเข้าใจกันดีที่ดีนะคะมีความรักที่มั่นคงเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็ย้ายเข้าสู่ภพพันธุด้วยในวันที่ 19 เมษายนนะคะแล้วก็ดาวสัตชะนั้นก็เป็นดาวเกี่ยวกับพี่น้องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยเข้าสู่พันธุก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆในเรื่องของครอบครัวนะคะส่วนเรื่องคนโสดนั้นดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพปุตตะนั้นดาวมฤตยูได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษ์ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ทำให้คนที่ยังไม่พบใครยังไม่มีแฟนยังไม่มีครอบครัวนะคะอาจจะเจอความรักใหม่ๆได้ด้วยในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ภพปุตตะมีการพบเจอรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดโผกันเลยทีเดียวเจอปุ๊บรักปั๊บก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะมีการพลิกโผพลิกผันในเรื่องของความรักรักใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นคนที่มาจากความร่ำรวยมีฐานะการเงินแล้วก็มีเรื่องของความใจใหญ่ใจเติบใจโตใจสายเปย์อะไรพวกนี้นะคะเป็นเจ้าบุญทุ่มก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่จะเจอความรักใหม่ๆนั้นนะคะอาจจะมีการแต่งงานกันภายใน 7 ปีนี้หรือถ้าใครที่เพิ่งคบรักกันใหม่ๆนะคะในช่วงจังหวะ 7 ปีนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะทดสอบเรื่องของความรักว่าจะผ่านไปได้ไหมเป็นความรักที่จริงจังหรือจริงใจหรือไม่เป็นความรักที่ใช่หรือไม่นะคะช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ภพปุตตะจะมีการทดสอบเรื่องของความรักว่าความรักนั้นเป็นคนที่ใช่เป็นคนของเราหรือไม่ถ้าผ่านไปได้แสดงว่าใช่แน่นอนเป็นคนที่เป็นคู่แท้เข้าสู่ชีวิตนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรแม่หมอก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสมหวังมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองการดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรหรือไลน์ ID ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ